กระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลจุดไฟตูมกาหนึ่งเดียวในโลกจังหวัดยโสธร ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันนี้ การจุดไฟตูมกาเป็นประเพณีของพี่น้องชาวบ้าน ทุ่งแต้ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรที่มีมาแต่ช้านานพร้อมกับการก่อตั้งหมู่บ้านโดยดั้งเดิมชาวบ้านจะนำผลตูมกามาคว้านเอาเมล็ดข้างในออก เจาะฉลุลวดลายให้สวยงามนำเทียนไขจุดไว้ข้างในลูกตูมกาแล้วถือไปถวายเป็นพุทธบูชาที่วัดในคืนวันออกพรรษาอันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านในอดีตต่อมาวิถีชีวิตนี้ได้เลือนหายไปเนื่องจากมีไฟฟ้าใช้และความเจริญในด้านต่างๆเข้ามาแทนที่ ซึ่งชาวบ้านทุ่งแต้นำโดยพระครูปริยัติพลากร เจ้าอาวาสวัดบุรพาบ้านทุ่งแต้ได้เริ่มรื้อฟื้นการจุดไฟตูมกาในช่วงวันออกพรรษาให้กลับมาอีกครั้งซึ่งประเพณีจุดไฟตูมกาในช่วงวันออกพรรษาถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ทางพุทธศาสนาเรียกได้ว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียว
ยโสธรท่านชันชัยสอนศรีวิชัยหรือว่าทุกท่านจะเรียกว่าพี่ต้นก็ได้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านชัชวาลเบญจสิริวงศ์ท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านโชติกาอัครกิจโสภากุลนะคะท่านนั่งอยู่ด้านนู้นนะคะหรือว่าเรียกว่าพี่แอ้เอาขึ้นมาแล้วอยู่ด้านนี้นะคะขออภัยค่ะแล้วก็ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะท่านลิปิกากำลังชัยหรือว่าเรียกว่าท่านรองขนมนะคะ ท่านอดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพิกิตศรีชนะ คุณพ่อของท่านสสต้องตานะคะพี่อะไรดีคะ พี่พิกิตนะคะไม่มีชื่อเล่นนะคะ ค่ะแล้วก็ท่านเลขานุการติดตามงบประมาณและผู้เชี่ยวชาญประจำตัวท่านสสธนพัฒน์ศรีชนะหรือว่าเลขานุการของสสต้องตานะคะก็คือท่านโสพลจินดาพุทธทองนะคะ จากท่านสสจากท่านนายอำเภอจากหน่วยงานปกครองนะคะจากหน่วยงานภาครัฐเพื่อที่ว่าจะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วย ลดภาระให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะดิฉันก็ต้องเรียนว่า ท่านนายกของดิฉันค่ะท่านอนุทินซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคของดิฉันด้วยก็คือพรรคภูมิใจไทยที่ท่านสสต้องตาท่านพิกิตเองก็ดีท่านพี่โลเองก็ดีนะคะแล้วก็ท่าน หลายๆท่านนะคะก็สมาชิกพรรคเดียวกันพวกเราเป็นพวกสีน้ำเงินถ้าอะไรที่เราไม่ได้พูดอะไรที่เราไม่กล้าพูดเนี่ยเราก็ ต้องคิดก่อนนะคะแต่สิ่งสำคัญถ้าเราพูดไปแล้วแสดงว่าสิ่งนั้นแหละมันจะต้องเกิดขึ้นจริงนะคะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพี่น้องประชาชนก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมากนะคะสังเกตได้จากทางด้านหน้าแล้วก็มีความร่วมไม้ร่วมมือจากผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นในการที่จะร่วมกันประดิษฐ์ไฟตูมกาให้มีความคิดสร้างสรรค์รังสรรค์ออกมาเป็นผลงานที่สวยงามสิ่งเหล่านี้แหละค่ะจะประจักษ์เป็นสายแก่สายตาชาวโลกได้นะคะว่าไฟตูมกาที่ยโสธรเจ๋งจริงๆนะคะดิฉันก็ขอสนับสนุนให้มีการจัดงานดีๆเช่นนี้เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า งานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นทุกปีแล้วก็ได้กลับมาพบกับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดยโสธรอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนค่ะขอบคุณค่ะ
2 1ครับและก็แสงสว่างจากหลอดไฟตูมกานะครับ สวยสดงดงาม ถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงของเทศกาลวันออกพรรษาครับผม ครับและในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ